สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อันนี้จะเป็นหมาชิบะบีดนะคะ 1 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะเป็นท่อยืดไซส์ใหญ่นะคะ 1 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ จะเป็นของเล่นเข่งเล็กนะคะ กับเข่งใหญ่นะ อย่างละชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ จะเป็นแบบสลามนะคะ กระปุกใสนะ ทั้งหมด 3 กระปุกค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นกระดาษหนูในตะกร้านะคะ 1 อันนี้จะเป็นคัตเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฮไลท์นะคะ 1 เซต อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นแบบปากกาค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นของเล่นเข่งใหญ่นะคะ 1 เข่งค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะมีเป็นแบบเจลลี่ไข่ดาวนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นสตรอเบอรี่บีดด้วยนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอุทัยธานีนะคะ อย่างแรกจะมีเป็นปลากระเบนนะคะ 1 อันนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่ไอติมนะคะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะจะมีเป็นพุดดิ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นสกุชชี่ขนมนะคะ มีเป็นแบบช็อกโกแลตบาร์นะคะ แล้วก็คัพเค้กนะ อย่างละชิ้นนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสระบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นซาลาเปาในกล่องนะคะ 1 กล่องค่ะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นซาลาเปาเข่งนะคะ 1 เข่ง อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นแบบน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ แบบขวดค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบท่อยืดนะคะ pop tube ไซส์เล็กนะคะ ส่วนนี้จะเป็น wacky tag นะคะ กับโมเดลช้อนค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดพิจิตรนะคะ อันนี้สั่งไปเป็นหมาชิบะบีดนะคะ 1 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบสลามกระปุกนะคะ 2 กระปุกค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบสลามเป็ดนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบ medium bun นะคะ 1 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ จะมีเป็นของเล่นเข่งใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นขนมปังแผ่นนะคะ อันนี้นะจะเป็นอุกาบาตนะคะ แล้วก็จะเป็นท่อยืดนะ ส่วนอย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นแบบบอลตาข่ายค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสกุชชี่สุนัขจิ้งจอกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเซตสีชมพูนะคะ อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นเสือด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่ไซส์จัมโบ้นะ กล่องต่อมาจากจังหวัดบึงกาฬนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบโยเกิร์ตกรอบนะคะ 1 อันนี้นะคะจะเป็นชีสบอลนะ 1 กล่องนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นเจลลี่เป่าได้นะคะ ทั้งหมด 2 กระปุกค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นเยลลี่ปลาแซลมอนนะคะ 1 อันนี้นะคะจะเป็นแบบเยลลี่นะคะขวดนมนะทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ เยลลี่ติ่มซำนะคะ 2 กล่องค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบลูกอมนะคะทำเป็นแบบในกล่องสบู่นะคะ 1 อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะมีเป็นแบบลูกอมนะคะแอปเปิลเขียวนะ ทั้งหมด 3 ห่อนะคะ แล้วก็จะเป็นปลาหมึกนะคะกับสลาม 3 สีค่ะ
ก็ขอบคุณทั้ง 14 คนมากๆเลยนะคะ